องคตควงพระขัน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับเกตเข่า-Radio นะครับ ในรูปแบบการ test กระดานจริงนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึง กติกาการเดินตัวหมากหมากรุกไทยนะครับ โดยจะจำแนกออก เป็นทั้งหมดแต่ละตัวหมากนะครับ เริ่มต้นจากเบี้ยนะครับ เบี้ยนะครับ เบี้ยคือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าตัวนี้แหละครับ เบี้ยนะครับ อานุภาพและการเดินนะครับ จะเดินลักษณะเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้ครับ เดินได้ตาเดินละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเดินตัวหมากตัวใดก็ตาม แต่ส่วนใหญ่นะครับ การเปิดหมากแต่ละครั้งเนี่ย เบี้ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักและตัวแปรสำคัญครับ ในการแปลขบวนรูปหมาก และทำการที่จะเอาเอาชัยกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ การเดินเบี้ยนะครับก็จะมีรูปทรงต่างๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในตาต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับ อันดับแรกนะท่านผู้ชมครับ เบี้ยนะครับ ลักษณะการเดินของเขานะครับ จะเป็นเดินเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ เวลาตั้งตัวหมากก็จะตั้งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดินเป็นเส้นตรงครับ ส่วนฝั่งสีแดงเนี่ย ก็จะเดินแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดินเส้นตรงเหมือนกันนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ครับว่าเบี้ยนั้นเมื่อเดินเป็นเส้นตรงได้ แต่เวลาเขาจะกินกันนะครับ จะต้องกินในลักษณะ แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ โดยการเดินไปเฉียงๆแบบนี้ครับ นี่คือการกินเบี้ยนะครับ การกินเนี่ยจะใช้การแทนที่ตัวหมากครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ ขาวเนี่ยเดินเบี้ยตำแหน่งที่ชอชิงสามนะครับ ขึ้นไปที่ชอชิงสี่ นะครับชอชิงสี่ กระดานแต่ละตาเดินขออนุญาตพูดถึงที่หลังนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับกอไก่ ขอไข่ ขอควาย งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง และยอหญิงครับ โดยแต่ละตาเดินเนี่ยจะคิดเป็นแนวตั้งนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ยอหญิงก็เป็นยอหญิงนะครับ ยอหญิงหนึ่งนะฮะ ยอหญิงสองยอหญิงสาม ยอหญิงสี่ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับชอช้างหนึ่งชอช้างสองชอช้างสามชอช้างสี่ โดยนับทางฝั่งมุมมองของสีขาวเป็นหลักนะครับ สีขาวเดินฝั่งไหน นับฝั่งนั้นครับ กรณีการบรรยายเกมของเกตเข่า-Radio เองก็เช่นกันนะครับ จะใช้มุมมองของทางขวามือเป็นหลักนะครับ ในการไลฟ์สดแต่ละครั้ง ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ เรามาพูดถึงเบี้ยกันต่ออีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เบี้ยนะครับ เดินไปเส้นตรงแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เดินได้ครั้งละหนึ่งตาเท่านั้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเดินเบี้ยแบบนี้นะครับ ขาวเดินเบี้ยแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ สีแดงเองก็เดินเบี้ยแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้กันแล้ว การกินตัดหมากนะครับ จะใช้การกินโดยการแทนที่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สีขาวนำเบี้ยตำแหน่งที่ชอชิงสี่นะครับ กินตัดเบี้ยเข้าไปตำแหน่งที่จอจานห้าครับ เราก็จะหยิบของฝั่งตรงข้ามนั้นออกมาวางแบบนี้ครับ นี่คือการกินกันแล้วนะครับ นี่คือเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงจะกินกลับ ก็ต้องใช้เบี้ยนะครับ กินเท่านั้นนะครับ หรือจะเดินไปเส้นตรงแบบนี้ก็ได้นะครับ การเล่นหมากรุกนั้นไม่จำเป็นนะครับว่าเขากินแล้วจะต้องกินตอบ หรือมีจังหวะในการกิน ก็ต้องกินสวนนะครับ ไม่มีการหักขาเหมือนหมากฮอสนะฮะ นี่คือหมากรุกนะครับผม ใช้ชั้นเชิงและยุทธวิธีพิชัยสงครามเป็นหลักครับ เนี่ยครับ สีแดงก็จะกินตอบแบบนี้ หรือนะครับ เนี่ยครับ ก็จะหยิบออก หรือนะครับ ฝั่งสีแดงก็ไม่สามารถที่จะกินได้ แต่เลือกที่จะเดินแบบนี้ได้ครับ นี่คืออานุภาพของเบี้ยครับท่านผู้ชม จบเรื่องเบี้ยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอานุภาพตัวหมากขุนนางท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปผมขออนุญาตพูดถึงเม็ดครับท่านผู้ชมครับ นี่คือองครักษ์พิทักษ์ขุนครับท่านผู้ชมครับ เจ้าตัวนี้แหละครับ เม็ดตัวนี้นะฮะ อ้อขออภัยครับท่านผู้ชมครับ ผมลืมกล่าวไปถึงจุดหนึ่ง เม็ดตัวนี้นะครับ อานุภาพตัวหมากไม่ต่างจากเบี้ยนะครับ แต่นะครับ เบี้ยเนี่ย เมื่อเวลาคุณใช้งานเขาไปแล้วนะครับ มีโอกาส ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ว่าสีแดงตรงนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี เมื่อเล่นกันไปจนถึงปลายกระดานแล้วนะครับ สีขาวเนี่ย มาถึงแดนฝั่งตรงข้ามตรงจุดนี้นะครับ ของฝั่งตรงข้ามได้ หมากของสีขาวจะหงาย จะหงายเจ้าตัวนี้ครับ เป็นแบบนี้ เป็นเบี้ยหงายนะครับ เบี้ยหงายเนี่ย จะมีอานุภาพเท่ากับ เนี่ยครับขุนนางตัวน้อยคนนี้เลยครับ องครักษ์พิทักษ์ขุนนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขานั้นจะเดินยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงเม็ดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เมื่อหงายแล้วจะเดินเหมือนกับขุนนางน้อยตัวนี้ครับ นี่ฮะขุนนางน้อยของผมนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตพูดถึงขุนนางน้อยเลยนะครับ เจ้าเม็ดตัวนี้ครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ฤทธานุภาพนี่ถือว่าเก่งมากนะท่านผู้ชมครับ เจ้าตัวนี้นะครับ อานุภาพในการเดิน ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม หยิบออกสักนิดหนึ่งนะฮะ หยิบออกสักนิดหนึ่ง อานุภาพการเดินของเขานะครับ การตั้งตัวหมากเนี่ย ถ้าฝั่งสีขาวนะครับ จะตั้งที่ตำแหน่งจอจานนะครับท่านผู้ชม ส่วนฝั่งสีแดงเนี่ย จะต้องตั้งเม็ดในมุมที่ตรงข้ามกันครับ สังเกตการตั้งตัวนะท่านผู้ชมครับ สีแดงกับสีขาวเนี่ยขุนไม่ตรงกันครับท่านผู้ชม แต่เม็ดนั้นก็จะไม่ตรงกันด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อว่า สังเกตดูท่านผู้ชมครับนี่นะฮะจะเดินให้ดูนะครับ เม็ดเนี่ย เขาจะชนกันครับท่านผู้ชม ถึงจะกินกันได้นะครับ เพราะเม็ดเนี่ยเวลาเขาเดินนะครับ เขาจะเดินลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เฉียงอย่างนี้นะฮะเฉียงแบบนี้ครับ ถอยหลังก็ต้องเฉียงแบบนี้ครับ เดินหน้าและถอยหลังได้อย่างละทีเท่านั้นนะครับ หรืออย่างละตาเดินเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ จอจานสามนะครับ ไปตำแหน่งที่งองูสี่ หรือนะครับ จอจานสามไปตำแหน่งที่ชอชิงสี่ครับ หรือนะครับ จอจานสามถอยกลับมาตำแหน่งที่ชอชิงสองครับชอชิงสองนะครับ หรือนะครับจอจานสามนะครับ ถอยมาที่งองูสองครับ เมื่อเดินแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฝ่ายเดินต่อ นะครับ นี่คืออานุภาพของเจ้าเม็ดน้อยครับขุนนางน้อยตัวนี้ครับ องครักษ์พิทักษ์ขุนเนี่ย มักจะสังเกตได้ครับเจ้าตัวนี้จะอยู่ข้างกายขุนตลอดเวลาเลยนะครับ ถือว่าเป็นขุนนางคนสำคัญเลยก็ว่าได้ครับ ที่อยู่ข้างกายพระมหากษัตริย์ของเขาครับ โอเคครับ และเจ้าเบี้ยตัวนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อเขาได้ทำการหงายแล้วนะครับ นี่ฮะหงายแล้ว นะครับหงายแล้ว ก็จะเดินเหมือนกับขุนนางน้อยท่านนี้แหละครับ เดินเหมือนกันนะครับ เดินเหมือนกัน ใช้หงายเบี้ยเหมือนกันเลยครับนี่ฮะเดินเหมือนเจ้าเม็ดเลยครับ จอจานสามไปตำแหน่งที่ชอชิงสี่ จอจานสามไปตำแหน่งที่งองูสี่ หรือถอยหลังก็ได้นะครับ อย่างหน้าตาเดินแบบนี้ครับ นี่คือเมื่อหงายแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าต่อมาครับ เราจะมาพูดถึงขุนนางท่านต่อไปนะครับ ขุนนางท่านต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีฤทธานุภาพ เหนือกว่าอำนาจของเจ้าขุนนางน้อยครับ นั่นก็คือโคนครับ ขุนนางที่เทียบเท่ากับรองแม่ทัพในสนามรบ เจ้าโคนตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ อานุภาพฤทธานุภาพของเขานะครับ การเดินก็คือเดินไปข้างหน้าได้หนึ่งครั้ง หรือเดินเฉียงก็ได้นะครับ นี่ครับ การเดินเป็นลักษณะสามทิศด้านหน้าแบบนี้ นะครับ ตรงได้ ซ้ายได้ ขวาได้ แต่ไม่สามารถเดินแบบนี้ได้นะครับ ด้านข้างแบบนี้ เดินไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ แล้วคราวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าโคนตัวนี้ รองแม่ทัพท่านนี้นะครับ เวลาเขาจะถอยหลังนะครับ มีกติกาอยู่ครับว่า โคนเนี่ย จะต้องถอยหลังเป็นในแนวเฉียงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถถอยหลังลักษณะแนวเส้นตรงแบบนี้ได้ครับ การเดินของเจ้าโคนตัวนี้ จะเดินเป็นเส้นตรงนะครับ ด้านหน้าได้เท่านั้น เนี่ยครับหน้ามือของผู้เล่นเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อินซีเนี่ยนั่งอยู่ฝั่งสีขาวนะครับ ก็นับฝั่งของผมเป็นหลักโดยการที่ผมจะสามารถเดินโคนไปด้านหน้าได้ ด้านซ้ายได้ ด้านขวาได้ แล้วเวลาถอยหลังนะครับก็จะเดินถอยหลังเป็นแนวเฉียงครับ เฉียงได้แบบนี้ครับ แต่โคนมีข้อห้ามอยู่ครับว่าจะถอยหลังเป็นเส้นตรงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไปด้านนี้ ข้างๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรือด้านขวาแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือรองแม่ทัพของสนามรบในวันนี้ครับ ก็คือเจ้าโคนครับขุนนางคนนี้แหละครับ เปรียบเสมือนกับรองแม่ทัพในสนามรบครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตพูดถึงครับเจ้าตัวนี้ครับ พระเอกของเรื่องเลยครับท่านผู้ชม ส่วนมากนะครับบรรดานักหมากรุกหลายท่าน จะชอบเจ้าตัวนี้เป็นอย่างมากครับเป็นกองทัพพิสดารครับท่านผู้ชม ลักษณะการเดินของเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เรียกว่ากองทหารม้าครับท่านผู้ชม นี่ฮะทหารม้า ม้าเนี่ยจะมีการรบที่พิสดารและซับซ้อนมาก ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในสนามรบของกระดานหมากรุกเลยก็ว่าได้นะครับ อานุภาพนั้นไม่ด้อยไปกว่าเจ้าเรือลำนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรือในรอบต่อไปนะครับตอนนี้ขอพูดถึงเขาก่อนครับนี่ฮะพระรองของเราครับแต่พระเอกผมมีในใจอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวขอพูดถึงพระรองก่อน พระรองท่านนี้เนี่ย อานุภาพของเขานะครับเป็นกองทัพที่พิสดาร เปรียบเสมือนกับว่าวางกลพิชัยสงครามเอาไว้ครับ แล้วทำการเดินเคลื่อนตัวหมาก การรบของเขาลักษณะเป็นการเดินแบบแปดทิศ สังเกตดูนะท่านผู้ชมครับม้าตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตตั้งในลักษณะการเปิดหมากก่อนนะครับ เขาจะเดินเป็นตัว L ครับ เป็นตัว L ทั้งแนวตรงแนวขวาง แนวด้านหน้าแนวด้านหลังแนวด้านข้างเป็นตัว L หมดครับ ลักษณะการเดินนะครับขอท่านผู้ชมลองมองตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ลักษณะเช่นแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ครับม้าจะเดินแบบนี้ครับขาเก๊ๆแบบนี้ครับแต่ว่าเดิน หนึ่ง สอง แล้วก็สามก่อนนะครับหรือนะครับหนึ่ง สอง สามคือเดินทีเดียวครับแต่ว่ามาช่องนี้เลยนะครับ นี่คืออานุภาพของเจ้าม้าครับต่อมาครับเดินไปด้านหน้าได้เห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาดูอานุภาพในการเดินแบบด้านข้างกันบ้างครับ ขออนุญาตหยิบตัวหมากก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เวลาม้าเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นแล้วนะครับว่าหนึ่ง สอง สาม นี่คือการจับเดินทีเดียวนะครับแบบนี้ นี่คือม้าครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับแบบนี้ครับได้หมดเลยแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือนะครับหรือ นี่สองทิศแล้วนะท่านผู้ชมครับทิศที่สามครับ แบบนี้ครับ สังเกตดูเขาจะเป็นตัว L นะเป็นตัว L เดี๋ยวเราจะทำ เส้นลายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเขาเดินยังไงเนี่ยเนี่ยครับ L แบบนี้เลยฮะ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะครับจอจานสาม ต่อมาครับด้านขวามาตรงนี้แล้วนะฮะด้านซ้ายครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านซ้ายนะครับจอจานสามเป็นหลักนะยืนตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ต่อมาครับแล้วถอยหลังล่ะขออนุญาตตั้งเป็นจอจานสี่นะครับ ก็นี่ครับถอยหลังมาตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะ ผมขออนุญาตตั้งมาให้ดูนะครับว่าเขาเดินไปตรงไหนได้บ้าง โดยเริ่มจากจุดตรงนี้เป็นหลักนะครับท่านผู้ชม เอาตรงนี้เป็นหลักนะครับขออนุญาตหยิบตัวออกครับ สักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชม ผม ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก เพื่ออธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับถึงตัวอานุภาพตัวหมาก เดี๋ยวจะตั้งตัวเบี้ยตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางเอาไว้นะครับ แล้วนำม้ามาวางให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าเขาเดินยังไง สมมติว่าม้าของเราตั้งอยู่จุดนี้นะครับ ตำแหน่งที่จอจันสี่จอจันสี่นะฮะจอจันสี่ ผมจะวางตัวหมากม้าตัวที่หนึ่งให้ดูครับ นี่ครับม้าเวลาเดินตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะตรงจุดนี้ได้ ต่อมาครับจุดที่สอง ตรงนี้ ได้นะครับเดินได้ จุดที่สามครับ นี่ครับขาม้าทั้งนั้นเลยนะครับ จุดที่สี่ครับ เดินได้นะครับ ขออนุญาตหยิบตัวหมากที่เป็นตัวหมากแทนม้านะผมมีตัวหมากแค่ชุดเดียวต้องขออภัยด้วยครับ ด่านที่ห้านะครับเขาจะสามารถเดินไปไหนได้บ้างผมขอแทนด้วย การวางเบี้ยหงายสองตัวพร้อมกันนะครับ นี่ครับ จุดที่ม้าจะยืนได้ตรงนี้ก็มี หรือนะครับหรือ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ เขาสามารถไปตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับม้านะครับกองทัพม้า ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ขออนุญาตหยิบตัวครับ นี่ฮะ ผมอาจจะวางให้งงนิดหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ครับสังเกตนะท่านผู้ชมครับม้ายืนตรงนี้นะฮะม้ายืนตรงนี้ แต่สามารถวางตำแหน่งได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เดินได้แปดทิศครับสำหรับม้าของเรา ม้าเนี่ยครับเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ย ไปตามนี้ก็ได้ไปตามนี้ก็ได้ ตามนี้ก็ได้ตามนี้ก็ได้ตามนี้ก็ได้นะครับ คือเวลาเดินม้าเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะงงนิดนึงครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับแต่ว่าม้าเดินไปได้หมดเลยครับทั้งแปดทิศ แต่ว่าเดินได้แค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าเราเดินม้าจากตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะเดินมาที่ตำแหน่งนี้เนี่ย ผมจะเดินละผมสมมติผมตอนนี้ผมจะเดินม้า ผมก็เดินม้ามาครับวางตรงนี้เลย นะครับ นี่ก็เป็นตำแหน่งที่ม้าผมเดินอย่างถูกต้องนะครับถูกต้อง ไม่มีการห้ามครับว่าจะเดินไปซ้ายไปขวาไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ม้าอยู่ตรงนี้ แต่ไม่สามารถกระโดดข้ามอย่างนี้ไปได้นะครับกระโดดข้ามไม่ได้ ห้ามล้นกระดานครับได้แค่นี้อานุภาพก็จะหายไปเหลือแค่สองนะครับ เนี่ยครับสองจุดแบบนี้ นะครับ เนี่ยฮะอานุภาพของเขาก็จะมีแค่นี้แล้วแต่มุมที่เขาวางนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ในเกมหมากรุกที่ ระดับมือชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเวลาเดินนะครับเขาจะพยายามวางม้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่อยู่กลางกระดานเสมอนะครับเพื่อว่า ให้มีอานุภาพของตัวยืนเนี่ยสูงที่สุดครับ ก็ลักษณะการกินของม้าครับท่านผู้ชมครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เจ้าม้าตัวนี้แหละครับที่เป็นกองทัพพิสดารที่จะนำชัยมาให้กับกองทัพของ ฝั่งที่ใช้งานมันนะครับ ตอนนี้ครับสมมุติว่า หมากสีแดงนั้นเดิน ขุนนางน้อยครับขุนนางน้อยขึ้นมาแบบนี้ แล้ว บังเอิญว่า เจ้าม้าของเราเนี่ยอยากจะกินครับ อยากจะกินเขานะครับก็สามารถกินได้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะกินตรงนี้ได้นะครับกินได้อย่างนี้ การกินคือลักษณะการกินและแทนที่นะท่านผู้ชมครับ แทนที่แบบนี้เลยนะครับแทนที่แทนที่เลย นี่ครับกินแล้วนะครับ โคนก็จะถอยกลับไปกินได้เหมือนที่เราอธิบายไปข้างต้นนะครับว่าโคนนั้นเดินยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ครับแบบนี้เนี่ย ลักษณะอย่างเช่นแบบนี้ครับ ม้าเนี่ยกินเม็ดได้ แต่โคนเนี่ยถอยกลับไปกินม้าไม่ได้นะครับ สำหรับมุมมองฝั่งสีดำที่จะมองมาทางนี้นะครับเพราะว่าโคนของสีดำเนี่ยเดินแบบนี้ได้ครับ สามหน้าแต่ว่าไม่สามารถเดินถอยหลังไปเส้นตรงได้ครับ ต้องถอยหลังเฉียงนะครับตามกติกาที่เราได้บอกเอาไว้ในช่วงข้างต้นนะครับ ดังนั้นครับถ้าอยู่แบบนี้ครับ ถือว่าม้าของสีขาวเนี่ย กินเจ้าเม็ดขุนนางน้อยของเราฟรีๆเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับกองทัพพิสดารครับม้า โอเคครับเพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปของเขกเข่า-Radio ด้วยนะครับ ก็จบเรื่องของกองทัพม้าก่อน ท่านใดที่มีข้อสงสัย ก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับตามข้อความของเขกเข่า-Radio ผ่านช่องทาง Facebook ได้นะครับช่องของเราเปิดรับทุกคนครับ ตอนนี้เราจะนำคลิปลงที่ YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน อานุภาพตัวหมากของเราอีก ขุนนางท่านหนึ่งนะครับ ขอเนี่ยตั้งตัวหมากก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจของเกม นี่ครับขุนของสีขาวตั้งงองูนะครับ สีแดงตั้งจอจานแล้วเม็ดจะไม่ตรงกันเม็ดจะตรงกับขุนฝั่งตรงข้ามเสมอนะฮะ นี่คือการตั้งตัวหมากนะครับ เนี่ยฮะตั้งที่ถูกต้องนะครับ นี่ฮะ คือคนโบราณอาจจะเห็นเคยตั้งแบบนี้ก็มีนะแต่ว่าต้องไม่ตรงกันนะ แต่ว่าผมว่าอันนี้คือมาตรฐานที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมครับ มาตรฐานที่สุดแล้วครับ โอเคครับนี่คือมาตรฐานนะท่านผู้ชมครับ มาตรฐานที่เล่นกันทั่วไปแต่ตอนนี้ครับ ผมตั้งตัวหมากให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ตอนแรกทำคลิปเป็นแบบแนว ออนไลน์ครับตัวหมากวาง เป็นระบบคอมพิวเตอร์แต่ว่า มีน้องชายผมท่านหนึ่งเขาเตือนเข้ามาว่า เสียงพี่อินซีเนี่ย น่าจะบอกอธิบายเข้าใจให้ท่านผู้ชมได้มากกว่านะครับก็เลย ทำเป็นกระดานจริงเสียเลยนะครับวันนี้ โอเคครับขุนนางตัวต่อไปของเราครับ แบบพูดถึงไม่ได้เลยพี่ใหญ่ของเกมครับ นี่ครับ ภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาสากลเรียกว่ารุกนะฮะ แต่บ้านเราครับเรียกว่าเรือครับท่านผู้ชมครับ กองเรือครับกองเรือพิฆาตของกองทัพของเรา เรือเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตวางตำแหน่งนี้นะ ขออนุญาตวางเกาะนะครับ เขาจะมีอำนาจที่ เดินในทิศทางที่ด้อยกว่าม้าถึงสองเท่านะครับ ม้าเนี่ยเดินได้แปดทิศ แต่เรือนั้นเดินได้เพียงแค่สี่ทิศเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมหมายถึงนั้นก็คือ นี่ครับท่านผู้ชมครับทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองนะครับ ทิศที่สาม และทิศที่สี่ครับ นี่คือเรือนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของเกมครับเรือนั้นจะสามารถไปตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างในกระดานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวหมากของของฝั่งตนเองอยู่แบบนี้ ไปวางอย่างนี้ไม่ได้นะครับวางอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ทุกตัวหมากก็เหมือนกันครับวางไม่ได้นะฮะ นี่ครับถ้าอย่างนี้วางไม่ได้ครับวางได้แค่นี้ฮะวางได้แค่นี้ เรือนั้นจะไปไหนก็ได้นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของเกมจริงนะครับคอยอานุภาพนั้นของเขานะครับเป็นกองทัพที่ พุ่งตรงและก็ ทำการมุ่งมั่นในการทำลายสูงมากครับ จะเป็นการกดต่อขุนก็ดีครับ เรือนี่ถือเป็นพี่ใหญ่ที่แข็งแกร่งมากนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แข็งแกร่งมากแล้วลักษณะการกินของเขานะครับเขาจะกินแบบนี้ครับท่านผู้ชม กินแทนที่แบบนี้ครับกินแทนที่ นะฮะกินแทนที่แบบนี้ เนี่ยกวาดหมดโต๊ะก็ได้ครับแต่ว่าต้องเดินกินได้ทีละช่องเท่านั้นเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยฮะแบบนี้เรือเนี่ยกินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ กินเขาไม่ได้เนี่ยต้องแบบอย่างนี้ครับ อย่างนี้กินได้ครับกินได้แต่ว่าเขาจะเอาอะไรกินสวนมาก็ต้องแลกคิดคุ้มให้ดีนะครับว่า ลงทุนไปแล้วมันคุ้มไหมนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เรือนั้นอธิบายเข้าใจง่ายครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับเขาเดินอย่างเงี้ยยาวๆได้ครับไปไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีพื้นที่ว่างนะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งตัวเองขวางอยู่แบบนี้เดินไม่ได้ครับติดครับ แต่ถ้าเกิดเดินเข้าหาเขานะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้เนี่ยอยากจะกินม้าก็กินไม่ได้ต้องกินผ่านเบี้ยไปก่อนนะครับ ถึงจะถึงม้าได้นะฮะ ก็อันนี้ อธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นครับ นี่คืออานุภาพของเรือนะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวเนี้ย ในกระดานเนี่ยผู้เล่นจะห่วงมากครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ จอมทัพกษัตริย์ของเรานะครับ นี่ครับ ท่านพระยาครับขุนเนี่ยเปรียบเสมือนจอมทัพในเกม เมื่อแม่ทัพนั้นบัญชาการศึก สั่งให้ไปตาย ก็ต้องทำได้เสมอ เปรียบเสมือนกับผู้เล่นคนนี้ครับ คือตัวของเราเองที่ลงไปเล่นในสนามกระดานรบแห่งนี้ครับ เขาผู้นี้เจ็บไม่ได้ครับ เมื่อเจ็บแล้ว ทุกๆตัวหมากต้องคอยปกป้องเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้ครับ ถูกรุกแล้วจนเมื่อไหร่ ถูกรุกแล้วไม่มีตาเดินนะครับ โดยการถูกรุกด้วย จะถือว่ากองทัพของเรานั้นแพ้ทันทีครับ นี่คือขุนครับท่านผู้ชมครับ ขุน หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าคิงนะครับ คิง นี่ครับ เจ้าตัวนี้เจ็บไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเกิดว่าสีแดงนั้นนำเรือมาวางแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เรือแดงกินได้ อย่างนี้ขุนขาวถูกรุกอยู่นะครับ อย่างนี้เมื่อผู้เล่นสีแดงเดินแบบนี้เมื่อไหร่ ต้องพูดคำว่ารุกทุกครั้งนะครับ รุก อย่างนี้คือรุกนะครับ รุก สีขาวนั้นมีวิธีทางเลือกได้หลายทางครับ จะเดินแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ตารุกหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเรือไม่สามารถกินขุนได้ ติดเบี้ยอยู่นะครับ ต้องผ่านจุดเบี้ยไปก่อน โดยการกินอย่างเงี้ยรุกได้ครับ แต่เขาก็สามารถกินหายไปได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ถือว่าตารุกหายไปแล้วครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สีแดงเมื่อรุกแล้วเนี่ย สีขาวทำอย่างไรได้บ้าง ปิดนะครับ อย่างนี้เรียกว่าปิดนะครับ แบบที่สองครับ กินตัวที่ลุกทิ้งไปนะครับ ต้องปกป้องเจ้าตัวนี้ ทุกตาเดินในกระดานครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ล่ะ แบบนี้ครับ เนี่ยรุก สีขาวทำอย่างไรได้บ้าง สีขาวนั้นหลบขุนเท่านั้นครับ หลบขุนเท่านั้น หรือนะครับ หรือถ้ามีตัวหมากที่วางอยู่ตรงนี้ครับ รุกอยู่ ขาวเนี่ยปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าม้าเนี่ย การเดินของเขาจะเป็นลักษณะก้าวกระโดดครับ เนี่ยครับ แบบนี้ อย่างนี้ปิดไม่ได้นะครับ ปิดไม่ได้ อย่างนี้ต้องหนีขุนเท่านั้นนะครับ หรือนะครับนำเรือกินม้าทิ้งไปครับ ตาลุกก็จะหายไปทันที แล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็กินตอบกลับมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือการฝึกฝนความคิดของผู้เล่นด้วยครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ขุนเนี่ยเดินยังไงนะครับท่านผู้ชม ขุนเดินยังไง เจ้าขุนตัวนี้ครับ เปรียบเสมือนกับจอมทัพและพระราชาในสนามรบ เขาสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าเดินได้ทีละช่องเท่านั้นครับท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมอยากให้ขุนเนี่ยเดินเป็นโคน ก็สามารถเดินได้ครับ เดินได้ครับเดินได้หมดเลยนะครับแบบนี้ฮะ หรือนะครับจะเดินแบบนี้ด้านข้างทีเดียวก็ได้นะครับ ตาไหนก็ได้ครับเนี่ยสำหรับพี่ขุนของเรานะครับ ลักษณะเป็นหกช่องแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เดินแบบนี้รอบตัวได้หมดเลยนะครับ คุณสามารถเดินได้หมดแต่ว่าเดินได้แค่ทีละช่องเท่านั้นนะครับ ดังนั้นครับ เวลาเดินขุนเนี่ยต้องระวังและสำคัญให้มากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดถูกรุกจนเนี่ยกรณีตั้งภาพให้ดูนะท่านผู้ชมครับผมจะตั้งภาพให้ดู นะครับลักษณะขุนถูกรุกจนนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เนี่ย ขุนของสีขาวเนี่ย ถูกรุกจนแล้วนะครับโดยเบี้ยเนี่ยเบี้ย รุกจนหรือนะครับ หรือนะผมหรือก่อนนะ ใช้โคนรุก ก็จนนะครับเพราะว่าขุนไม่สามารถมีตาเดินได้แล้วเดินไปนี่ก็ติดตาโคนนะครับกิน ถอยหลังก็ติดพวกตัวเองเนี่ยถอยไม่ได้ จะกินไปข้างหน้าก็มีเรือกับม้าคอยคุ้มกันอยู่ อย่างนี้เรียกว่าแพ้นะครับต่อให้ตัวหมากของสีขาวเนี่ย จะเต็มกระดานสักเท่าใดก็ตาม สีแดงรุกขาวจนแล้วครับ อย่างนี้ฮะ ห้ามเด็ดขาดครับ สีขาวเนี่ย มีขุนนะครับ แต่ห้ามเด็ดขาดที่จะถูกรุกจนสีแดงเองก็เช่นกัน นะครับ เอาละครับ ก็ท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาที่เพจของเราได้นะครับ เพจเขกเข่า-Radio นะครับ โดยมีรูปโลโก้อินซีนะครับ อยู่ในภาพนะครับทาง Facebook เนี่ยแล้วก็ช่องทาง YouTube ครับ หมากรุกไทยเขกเข่า-Radio ก็อินซีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในคลิปนี้ครับ ขอฝากเขกเข่า-Radio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้ว ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมนั้นจะไม่รักอินซีสักหน่อย แต่ก็อยากขอให้รักน้อยๆอยากให้รักนานๆนะครับ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยครับ อินซีเขกเข่า-Radio สวัสดีครับ บ๊ายบาย